Good evening. Okay, everybody. Today we come to see the garden. We have the rose garden. อะไรเนี่ย <laughs> What is this? อ๋อ
Rose Rose
Pink rose, Yabira, and next
Hyena.
is
And
uh, orchid.
Hyena.
Um, and it's, it's not your name. Um พรทิพย์ฮิรันกนกอืมความรักทุกคนค่ะ
ค่ะ ชื่อพรทิพย์ เนี่ยมองมาที่ความตกมานะ
พรทิพย์ฮิรันกนก
อ๋อเหรอ
ตอนนี้การจัดดอกไม้ ในพิธีมั่นของน้องแบ้ก็สำเร็จแล้วนะคะ ไปส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวดูกันว่าพรุ่งนี้ระหว่างเจ้าสาวกับดอกไม้
ใครจะสวย
ใครจะบานกว่ากันค่ะ
ติดตามชมมา
จมูกใครจะบาน
ติดตามชมวันพรุ่งนี้
รองเท้า
กี้ มีโอกาสแต่งไหมคะ
มีค่ะ
แต่งกับ
นัดกันแล้วค่ะ
แต่งกับอะไรคะ
นิ้วค่ะ
แรงมากค่ะ อันนี้ก็จัดเบาๆที่กระจกนะคะ สวยๆ เพื่อต้อนรับทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ จากบ้านที่รกมาก <laughs> กลายเป็นสวรรค์สำหรับคู่บ่าวสาวไปแล้วนะคะช่วงนี้
เอาไว้ถ้าเดือนนึงเน่าจ้ะ
สวยมากเลยค่ะ
ยุงกัดมากเลย
I think you
พาออกไปดูข้างนอกสิ
เดี๋ยว
เชิญค่ะ Wait
ไป
wait five minutes okay?
เป็นพิธีกรยังไง
เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมข้างนอกครับว่าข้างนอกข้างในอันไหนจะสวยกว่ากันฝีมือศูนย์ศิลป์เหมือนกันครับ ตามมาเลยครับ ไปไม่ได้อะ เปียกนะ
ป้าพาไปต่อสิ
Oh, I can't.
ข้างนอกกำลังล้างอยู่นะคะ ว่าหนูอีกแล้ว
ตีนดำอ่ะ รองเท้าพี่เปิ้ลคุ้นๆนะคะ รองเท้าพี่เปิ้ลคุ้นๆนะคะ
เหมือนรองเท้าการแสดงแล้วอะ
รองเท้าเพชรลอกนะจ๊ะ
รองเท้าเป็นลอก
ตายแล้วเจ้าของเขาไม่ทวงคืนหรอคะนั่นน่ะ
เอาหลุดไปแล้วเพชรหลุดไปแล้ว
อาจารย์ดำทำอะไรคะ
ล้างบ้านครับ
ล้างบ้าน
ล้างบ้าน
ไม่เจอปลาเหรอ
รอเรือ
ไม่มีปลาเหรอ
อ้าวแล้วคู่นี้แต่งเมื่อไหร่คะเนี่ย
แต่งแล้ว
ไม่เห็นบอกกันเลย
ไหลตอนไหล
ต้องถามจาต้องถามจาแต่งเมื่อไหร่ มาช่วยงานเขาเยอะจะเอาใครไปช่วยบ้างอะไรยังไง
นี่เจ้าสาวอยู่ข้างหลังเจ้าสาวอยู่ข้างหลัง
เจ้าสาวอยู่ในบ้าน
ไหนคะเจ้าสาว
เจ้าสาว
อุ้ยหลบไปแล้วอ่ะ
นู่นนู่นเจ้าบ่าววันนี้แม่เจ้าบ่าวมานะ
วันนี้พา ลูกสะใภ้ไปดูตัวหรือยัง
จะเสริมสักหน่อยเฮ้ย
ตอนนี้ จารุณีก็มาดูงานอยู่นะคะมึงมาสิมึงมาสิมึงมาสิ ดูสิดูเขาเขินดูเขาเขินจะมาหากันนะคะนั่นน่ะ ฟอร์มฟอร์ม อะไรต้องอะไร ตอนนี้ก็กำลังล้างในส่วนของหน้าบ้านอยู่นะคะ ตอนนี้ก็จัดเป็นดงดอกไม้นะคะต้องขอบพระคุณมากๆสำหรับมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา
น้องโบ
และศูนย์ศิลปวัฒนธรรมของเรานะคะพี่น้องของเรา
เอาฟ็อกซี่มาฉีดหน่อยเร็ว
ทุกคนเลยพร้อมทั้งวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิทยาลัยนครสวรรค์ด้วยนะคะ
ดอกไม้ทั้งหมดมูลค่า
เอื้อเฟื้อดอกไม้มานะคะ ขอบคุณอาจารย์โต้งอาจารย์สัญญา และขอบคุณเครื่องเสียงอันโด่งดังจากอาจารย์บี อาจารย์บอยนะคะ
เอาฟ็อกซี่มาฉีด
ขอบคุณมากค่ะแล้วในวันพรุ่งนี้เราจะมาพบกันอีกนะคะกับพิธีมั่นช่วงเวลา
บาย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 
เก้านาฬิกาสำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ขอบคุณค่ะ
เจ๊ฟันเหยิน